พระพุทธเจ้าหรือพุทธะเนี่ยมีอยู่ 3 อย่าง สัมมาสัมพุทธะ ปัจเจกพุทธะ และก็อนุพุทธะ อนุพุทธะก็คือสาวก เป็นพระอรหันต์ขีณาสพที่ตรัสรู้ตามคำสั่งและคำสอนของพระพุทธเจ้า จะมาบอกว่าไม่ให้ฟังคนอื่นเลยนอกจากพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ถูกต้อง ศาสนาของประเทศเราเป็นพุทธเถรวาท เถระแปลว่าพระผู้ใหญ่ วาทะแปลว่าคำพูด เถระวาทะก็คือคำพูดคำสอนของพระผู้ใหญ่ พระผู้ใหญ่เนี่ยคืออนุพุทธะ500 รูป สาวก500 รูป ไม่ใช่แบบผู้ใหญ่แบบเจ้าคณะตำบลอำเภออะไรแบบนั้นไม่ใช่ ถ้าจะบอกว่าไตรปิฎกมันมั่วมันสังคายนากันมามันแต่งขึ้นมาภายหลังเนี่ยไอ้ตำราที่บอกว่าเป็นธรรมะจากพระโอษฐ์แท้ๆเนี่ยมันไม่มั่วกว่าเหรอเพิ่งจะมีมากี่ปีถ้าจะศึกษาพุทธศาสนาเนี่ยมันต้องครบทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวทถ้าพระไตรปิฎกที่พระมหากัสสปะแล้วก็พระอนุพุทธะทั้งหลายทำสังคายนาไว้มันไม่ดีเนี่ยทุกวันนี้พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปนานแล้วทำไมยังมีพระอริยเจ้าทำไมยังมีพระอรหันต์อยู่ทำไมยังมีพระอย่างหลวงปู่มั่นหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงหลวงปู่สดหลวงปู่ชาครูบาบุญชุ่มท่านพุทธทาสหลวงพ่อจรัญหลวงตามหาบัวหลวงตาม้าทำไมท่านเหล่านั้นศึกษาพระธรรมมาจากไหนต้องศึกษาเฉพาะตำราที่ถูกรับรองว่าเป็นธรรมะจากพระโอษฐ์เท่านั้นปะคนรับรองเป็นใครเป็นพระอริยเจ้ายังเป็นพระอรหันต์ยังหนังสือเขาดีตำราเขาดีมันต้องดีอยู่แล้วเพราะว่าเขาอ้างว่าเป็นธรรมะจากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้าไม่พูดเรื่องไม่ดีอยู่แล้วแต่เขาเป็นใครเขารู้ได้ยังไงว่าพระพุทธเจ้าต้องพูดแบบนั้นเท่านั้นเขาเอาอะไรมาบอกว่าต้องฟังธรรมะจากพระโอษฐ์เท่านั้นเอาความมั่นใจมาจากไหนว่าสิ่งที่รวบรวมไว้เป็นธรรมะจากพระโอษฐ์จริงๆถ้าไม่ให้ฟังคำของพระสาวกพระอนุพุทธะเลยเนี่ยวันมาฆบูชาจะมีความหมายอะไรเป็นที่รับรู้โดยทั่วกันวันมาฆบูชาพระสงฆ์ขีณาสพพระอรหันต์พระอนุพุทธะเนี่ยรวมตัวกัน 1,250 รูปเป็นพระที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าส่งไปเผยแผ่พระศาสนาถ้าพระพุทธเจ้าไม่ต้องการให้ใครฟังธรรมะจากคนอื่นนอกจากพระองค์เพียงคนเดียวจะมีพระพวกนั้นไหมพระสารีบุตรเกิดดวงตาเห็นธรรมจากการฟังธรรมะของพระอัสสชิพระโมคคัลลาเกิดดวงตาเห็นธรรมจากการฟังธรรมะของพระสารีบุตรพระสารีบุตรตอนนั้นยังไม่บวชด้วยซ้ำเนี่ยพระอัสสชิพระสารีบุตรไม่ใช่สาวกหรอสุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนยายะปฏิปันโนสามีจิปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อรู้แจ้งปฏิบัติสมควรจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลามี4คู่รวม8ประเภทโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลสกิทาคามรรคสกิทาคาผลอนาคามรรคอนาคาผลอรหันตมรรคอรหันตผลมรรคคือฝึกอยู่ผลคือได้แล้ว4อย่าง8คู่อย่างเนี้ยถึงเรียกว่าโสจะเป็นพระโสดาบันต้องละกิเลส3ข้ออันดับแรกสักกายทิฏฐิไม่ยึดติดในร่างกายอันดับที่2ศีลพัตตปามาสไม่ลูบคำศีลอันดับที่3วิจิกิจฉาไม่ลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยนี่อะไรบวชเข้ามาแล้วก็มาลังเลสงสัยมาเขียนตำราเองแบบนี้มันคือโสดาบันไหมถ้ายังไม่ได้เป็นโสดาบันท่านเรียกสมมุติสงฆ์ไม่ใช่สงฆ์ไม่ใช่เอสาภควโตสาวกสังโฆไอที่จะอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยสมควรแก่การเคารพสักการะต่างๆเนี่ยยังไม่สมควรอย่าลืมตอนขอบวชท่านท่องว่าอะไรนิพพานะสัจฉิกรณัตถายะอิมังกาสาวังคเหตวาข้าพเจ้าขอรับเอาผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานทำให้แจ้งยังถ้าบวชเข้ามาตั้งใจแบบนั้นเนี่ยคุณเป็นอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสะเป็นเนื้อนาบุญพรีเมียมน่าทำบุญด้วยน่าสนับสนุนน่า support บวชเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานมัวมาสงสัยพระรัตนตรัยอยู่มันจะแจ้งยังไงสนองแต่อัตตาตัวตนของตัวเองยึดมั่นถือมั่นตั้งตัวเป็นศาสดา พระที่บวชและตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผมอนุโมทนาทุกคนแต่ถ้าใครบวชแล้วหลงลืมไปว่าท่านเข้ามาในเขตพระศาสนาทำไมอันนี้ผมไม่เอาด้วยเห็นพระเลวไม่ต้องไปด่าไปว่าเวลาด่ามันแปดเปื้อนทั้งพุทธจักรไม่ชอบองค์ไหนก็ไม่ต้อง support เขาไม่ต้องใส่บาตรไม่ต้องทำบุญไม่ต้องถวายอะไรปล่อยให้อดอยากไปเดี๋ยวก็อยู่ไม่ได้เองพระอยู่ได้เพราะโยมสมัยพุทธกาลเขาก็ลงโทษพระเลวไปแบบนี้ให้ขาดลาภสักการะพระเทวทัตจะเป็นไงเห็นไหมยกตนเทียบพุทธเจ้าสุดท้ายเป็นไงธรณีสูบจริงๆไม่ใช่ธรณีสูบโดนกระทืบสัพพะปาปัสสะอาการนังขึ้นชื่อว่าบาปทั้งหลายอย่าทำกุศลสูปะสัมปทาทำแต่กุศลทำแต่ความดีสจิตตาประโยชน์มนังทำใจให้ใสๆเอตังพุทธานัสสาสนังพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์สอนแบบนี้เหมือนกันหมดเนี่ยคือหัวใจของพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าเนี่ยให้พระสาวกเนี่ยออกไปสอนแทนท่านผมไม่โอเคอยู่แล้วกับการบอกว่าฟังแต่พระพุทธเจ้านะอย่าฟังพระสาวกในเมื่อพระสาวกก็เป็นพุทธะเหมือนกันพระดีมีเยอะแยะมีพวกที่บอกว่าพระอรหันต์ไม่มีอยู่แล้วในโลกเนี่ยมึงเนี่ยน่าสงสารมากเป็นอาภัพพระบุคคลเป็นคนอาภัพมืดบอดด้วยตัวเองไม่ต้องมีใครมาบดบังเลยมีทุกวันนี้ก็มีเดี๋ยวสิ้นปีพาไปเดินสายกราบเลยพระสุปฏิปันโนไปไหม